เดี๋ยวนะโทษนะ ปินขอเดินหน่อยค่ะ ขอเดินหน่อยค่ะ ตรงไหนไปดูสิ
แม่ครูอยู่นี่
เดี๋ยวขอดูแสงหน่อยโทษนะคำปัน ทางนี้เหรอ เกรงใจเดี๋ยวไปเอาเอง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่เข้าคิวค่ะ เดี๋ยวดูสิลูกต้องยืนตรงนี้ไหม ลูก ต้องยืนตรงนี้ไหม
เดี๋ยวตรงนี้เหรอคะ
ทางนี้สว่างไหม ตรงไหน ใช่ไหม ไม่ลูกต้องยืนตรงนี้เหรอ โอเค
ต่อเสื้อขาว
เอาไอ้นุ๊กไปดูนี้
ต่อเสื้อขาวไม่ ต่อเสื้อขาวโน้ต ให้พี่เขาเข้าต่อเนี่ยต่อเสื้อขาวเนี่ย
แม่คะขอโทษทีถอยไปหน่อยค่ะไม่งั้นลูกยืนไม่ได้เดี๋ยวไฟตก ถอยอีกค่ะ ถอยตามแม่แสดงเนี่ยเอาแนวนี้แหละค่ะ
ตรงไหน
โอเค ใช่
อ๋อเหมือนเดิม
โทษนะคะ
จะเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
พี่หนูต่อคิวไว้นะเดี๋ยวหนูไปต่อนะ
ได้ ตรงนี้ใช่ไหมตรงเสานี้นะ โอเค
เอาไหนก็บอกไว้
ลูกเรียกลูกมาสิ
ใช่มาได้แล้วลูกเอาให้เห็นป้าย
ไปไหนคะมันไม่ได้
อ๋อมันมืด
มันมืดไม่ได้
ตะกี้
แล้วมันสูงไปด้วย
ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาบอก
เข้าแถวฝั่งนี้สิคะ โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายสักทีอะฝั่งนี้
ลูกมายืนนี่ลูก
ฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยขาวเลยเนี่ยยืนตรงนี้เลย
ค่ะ
เราต้องยืน
ตรงนั้นมันไฟตกค่ะ ตรงนั้นอย่าไปนะ ตรงลูกอะไฟตกไปไม่ได้
พอถ่ายมาก็เห็น
ใช่
แม่ยืนที่จะเราอยู่ทาง
เดี๋ยว มาทางนี้เลยลูกไอ้อุยพรผ่านออกมาก่อนให้ลูกยืนตรงนี้ ได้ค่ะเข้าคิวค่ะสองแถว ใช่ยืนตรงนี้ไม่งั้นตรงนั้นไฟตก ยืนตรงนี้มันชัด ตรงนี้ค่ะตรงนี้ โอเคหล่อเลย
เห็นไหมต่อไหม ต้องยืนฝั่งนี้ ยืนฝั่งนี้จะบังกล้อง
เดี๋ยว เราต้องไปฝั่งนู้น
ใช่ไหม
ให้ลูกนั้นต้องไปฝั่งนู้น
แม่ดาต้องไปฝั่งนู้น
ใช่ โทษนะคะขอเดินนิดนึงขอเดิน โทษนะ สวยอย่างสวยแล้ว
แถวไว้นะ
แล้วสวยแล้ว บางงานไม่ติด คนสวย
แม่คะใครจะรีบกลับก่อนหรือว่ายืนไม่ไหวบอกนะคะขอน้องถ่ายก่อน อันไหนแม่ใหม่ใช่ไหมคะเอาเลยค่ะขอโทษนะแม่ ขอให้แม่ใหม่ใครจะรีบกลับมาบอกนะคะ
ไม่ได้ค้างเหรอ
ไม่ค้างค่ะเดี๋ยวกลับถึง <laughs> เมย์แล้วก็ปลาด้วยกันแหละ ไปถึงกรุงเทพมา 2-3 โมงเช้าอ่ะ
เดี๋ยวลูกทำให้เอง
วันนี้ไม่น่าต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ทราบว่าเสียงไม่มีทางบ้านบอก เพลงคำตอบของชีวิตนะคะ
อันนี้กล้องหน้า
ก็เลยขาดไปหนึ่งเพลงค่ะ แล้วพอมาไลฟ์ช่วงที่สองก็ ไม่ครบด้วยแบตหมดเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนเครื่องอีกแบตหนึ่งแบตมันไม่เต็มค่ะ ก็เลยแบตหมดอีก แล้วก็เปลี่ยนเครื่อง มาไลฟ์
ให้หนูถ่ายให้เดี๋ยว
เครื่องนี้ค่ะ
เป็นภาพเดียว
ก็เลยได้ไลฟ์จนจบนะคะขออภัยด้วยนะคะแม่
แต่ว่าหนูถ่ายแล้วหนูก็ไม่มีเฟซแม่ไม่มีไลน์อย่างนี้ไงมันก็ส่งหากันไม่ได้
<laughs> สุนทรไปไหนพี่ต้อยสุนทร สุนทร ไม่อาร์ตจอดรถที่ไหนไม่รู้ อาร์ตถ้าดูไลฟ์สดก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมารับ เราจะถึงกรุงเทพก็ประมาณ 3 โมงเช้าแล้ว <laughs> วันนี้ได้ขอเพลงป่ะแม่เล็ก ขอโทษที่ถึงได้ขอป่ะ
ก็ร้อง
รู้แล้วได้ขอเปล่า นะ
ก็ร้องให้
ดีแล้วก็ได้แต่จะถามว่า
ไอ้ตะวันล้าเนี่ยเกี่ยว
เหรอ
นั่นแหละ
ใครร้องอ่ะ
ให้น้องนันร้อง
ไม่ใช่ใครร้องจะต้องของ
ไม่รู้อะเจ้าของเพลง
อ๋อ
อันนั้นถ่าย ให้แม่ถ่ายก่อน
ใครจะรีบกลับบอกนะคะหรือยืนไม่ไหวก็บอก
เดี๋ยว ให้ลูกนกถ่ายให้ดีกว่าตัวชัวร์
ลูกนบ <laughs> ไปลูกชายก็นะลูกชายเพิ่มนะ
ถ่ายเพิ่มนะเรา
ได้ลูกชายเพิ่มเนี่ยน้องนบ
เดี๋ยวของหนูอ่ะเดี๋ยวพี่นั่นให้ก็ได้
เอาต่อเลยค่ะแม่ต่อเลยจ๋า
เดี๋ยวรุจิภาเขาจะเอาของให้ลูกเดี๋ยวแม่เบนกล้องกัน
ได้มาสะกิดแล้วกัน ของก็ผิดกฎหมายเนาะ
ที่บ้าน
เข้าใจพูดเล่นแซวเล่น
ไม่ผิดกฎหมายไปที่ตลาดมา
เขาไม่รู้ว่าใครพูดหรอก เขาจำเสียงได้ จะเอาของเอาให้ยังล่ะเบนกล้องเหรอ
เอาเป็นกล้อง
เอาโอเค เอาเข้าไปเลย เอาเข้าไปเลยค่ะ
ลูกชอบไปขโมยรองเท้าวัด
เอาของเจ้าอาวาสมาใส่เปล่าวันนี้ เขาบอกให้ save เจ้าอาวาสด้วยนะทางบ้าน
จ้า จ้าจ้า
วันนี้ถ่ายได้หรือยังตอนนี้เลย เรียบร้อยแล้วนี่
ร้านไงหมวก ไม่ใส่หมวกหัวล้าน
เขาจะไม่ด่าเราไม่ดีหัวล้านที่ไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวขอให้ เดี๋ยวจะถ่ายก่อนใช่ไหม ได้ เดี๋ยวสิ พี่ต้อยต้องนำทางก่อน แล้วใครเขาจะเข้าไปได้ยังไงอ่ะเขาไม่กล้า พี่ต้อยมันเส้นใหญ่ โทษนะโทษนะ กล้องใครคะน้องนบเหรอลูก กล้องอันไหน อ๋อ โอ๊ย ไม่พอใจบอกนะภาวินี
แม่ก็ต้อยจะกลับ เดี๋ยวให้น้อง วัน
หนึ่ง สอง สาม
น้องนบนี่เป็นทุกอย่างจริงนะ
หนึ่ง สอง สาม
เป็นให้เธอ อย่าทิ้งน้องนะ
หนึ่ง สอง สาม
ตรงนี้สว่างดีนะ
หนึ่งนะฮะหนึ่ง สอง สาม
หันไปหันมาหันไปอยู่เดี๋ยวต้องมา คุณทอนน้องอาร์ตเจอน้องอาร์ตป่ะ อยู่ไหนอะ น้องอาร์ตอะ
ไปเองบุกมา ไม่ไหวกลับแล้ว
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
คุณทอนน้องอาร์ต ฮะ เอาจอดก่อน ไม่ดาไซก่อนนะเดี๋ยวไม่กลับนะ วันนี้คนไม่เยอะ ไม่นานหรอก
เดี๋ยว add ไลน์ผมก็ได้แม่เนาะ add ไลน์ผมก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะส่งนี่ให้เนาะ
มันเงาอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละต้องหันมาทางนั้นลูก หันมาทางนี้นะคะ หันมาทางนี้นะ โป๊กเงาเงาหันมาทางนี้หันมาไม่ใช่ถูก มันยังไงไม่เข้าใจ ไม่เสิร์ชยืนตรงนี้ดีกว่า แล้วหันมาทางนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ แล้วก็หันมาทางนี้
น้องเจนหวานจีมา
หันมาทางนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวกันนะลูกนะ
อันนี้ไม่มีเงาเลย
เทพ
โอ้
ไม่ใช่นะยายเดี๋ยวกันแน่
หายไปอ่ะ
ด้านนี้นี่
แม่กรุงเทพมันไกลมากเลย
แม่เดี๋ยวกล้องน้องไทยก็ได้เดี๋ยวน้องส่ง
แม่ดาก็ไม่ใช่กรุงเทพนะวันนี้ไม่ใช่เลยนะ
น้องไทยแล้วส่งแม่
อันนี้ลาดพร้าวอันนั้นคูคต
ใช่ อยู่หน้าเวทีนะไม่คิดถึงกรุงเทพ
จะพูดอะไรลืมไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวคือคนไทยก่อนจะได้เป็น
คนละคันค่ะ ของเขาคูคตของดาลาดพร้าว
ไอ้ลูก
<laughs>
หันไปทางไหนวะน่ะ
หันมาทางนุชอะถูกแล้ว ทางเนี้ย เอียงมาทางนี้จะเงาอะเงาบางนะตรงนั้นอะ
แม่
โอเค
แม่เอาให้คนที่ไทยก็ได้เนี่ยเอาให้คนที่ไทยเนี่ยให้น้องนกไทย
ลูกนบเหรอ
อ๋อกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อย
ใส่เสื้อแขนยาว
เอากอดกันใหญ่ละเอา
นานๆเจอที
แม่ขาขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
เดินทางปลอดภัย
สวัสดีพี่ต้อยสวัสดี
แอบถ่ายไม่ค่อย
1 2 3 รูปหนึ่ง 1 2 3
ค่ะค่ะ
โอเค ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
หันมาทางนี้ดิแม่นิด
หนึ่งสอง โอ้ ทำไมไปวะเนี่ย
แดงลูกแดง
โอเค1 2 3
ถ่ายให้แม่เลยค่ะ เอาถ่ายเอากล้องนี้ถ่ายให้แม่เลยค่ะ
อ๋อให้เขาไปก่อนหนู
เอากล้องนี้ถ่ายให้แม่เลยค่ะ
อ๋อให้เขาถ่ายก่อน ให้เขาถ่ายก่อน เขาถ่ายก่อน เอา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไม่เป็นไร นานๆเจอที
เรามันเจ้าถิ่น
น้องอาร์ตถ้าดูอยู่เดี๋ยวนะลูกนะ คนใกล้จะหมดแล้วลูก
อะไรนั่นน่ะหันหน้าไปทางไหน
ถ่ายไหม
ไม่ถ่ายมั้ง
ไม่ถ่ายใช่ไหม
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วกี่รอบเนี่ย
1 2 3มองกล้องครับไม่มองไม่ถ่ายนะครับ
เดี๋ยวนี้นบลาย
อ้าว
น้องนบเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
มาไปรอบแล้วให้คนอื่นถ่ายก่อน
ถ่ายเต็มตัวเลยเจ้าแม่
วันไปเลย
เงาอ่ะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ วันที่22
แม่
หาหมดเลย
เหลืออีก20 คนเองลูก
1
แม่ต้องหันหน้ามาทางนี้นะ
1 2 3
ถ่ายให้แม่นะ
แม่เอาแม่เปิดกล้อง
เดี๋ยวแม่คนนี้ เดี๋ยวแม่ไป
จะหมดแล้ว
กล้องเดียวกันใช่ไหม
นี่ แหม จำไม่ได้เลยเนาะ
ตัวน้อยๆนี่จำมาได้ไง
ตัวเล็กๆนี่จำไม่ได้เลยเนาะนกเนาะ
เอาไปเลย
สลับกัน
เยอะเกินไหมผมไม่รู้ว่าจะไปก่อน
ไม่พอใจอะไรคะ <laughs> เราพูดเล่นแซวเล่น
ช่วงนี้มันแข่งกีฬาด้วย แล้วนักกีฬามัน เยอะมาก
ยังไม่ได้จะตั้ง
ช่วงนี้วุ่นวาย เต็มยศเลยครับ
พี่นพไม่ใช่พี่นัน เขาเรียกพี่นัน เอาพี่ทวีไม่ถ่ายรูปเหรอ แกไม่ถ่าย คนไม่ถ่ายก็คือไม่ถ่ายจริงๆ ถ่ายไหม ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
รอได้ค่ะ
เอากล้องไหนอ่ะกล้องนู้น เอากล้องนู้นกล้องนู้น
รูดแหวน
เอามางอกมาจากไหนเนี่ยนึกว่าหมดแล้ว ไม่หรอกเขานั่งรอไง แซวเล่น
โทรศัพท์เครื่องไหนของแม่เครื่องนี้ใช่ไหม 1 2 3 1 2 3โอเคครับผม
20 คนลูก ใช่ต้องหันหน้า อันนี้ยังไม่กลับกันเหรอคะเนี่ย ดูคนหล่อเหรอ
ก็ถ่ายรูปกันแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ขอบคุณครับลูก เดี๋ยวกลับเลยใช่ไหมลูก
ไม่แน่ใจ
เออ
คือขึ้นอยู่กับลูกชายเลยครับ
ขึ้นอยู่ที่
ผมนี่ยังไงก็ได้ครับ
ถึงยังไงก็ได้ ป้าแพรยังไม่นอน เปลี่ยนกันขับหรือเปล่าลูก
นะครับ
ถ้าเปลี่ยนถ้าขับอะเปลี่ยนกันขับไหมหรือหนูคนเดียว
มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างใช่ไหม หลายชั่วโมงไหมกว่าไปถึงบ้านอันเนี้ย เหรอ
ประมาณ ถ้ากลางคืนนี่นานหน่อยนะแม่ประมาณ4-5 ชั่วโมงอะ แต่ถ้ากลางวันน่าจะถึง
แล้วไป เหรอ
เพราะว่ากลางวันนี่ว่าขับรถมัน วิสัยทัศน์มุมมองมันดีกว่า
อ๋อใช่
กลางคืนบางที
ของแม่ก็น่าจะถึงนู่น3 โมงเช้า กรุงเทพมันไกล
อันนี้กลับเลยใช่ไหม
กลับเลย จะหมดแล้วค่ะป้าแพะ แม่นวลแม่นวลยังไม่นอนเหรอคะแม่วันเพ็ญสวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นกับไทยห่างกันชั่วโมงเดียวเนาะ
อ้าวก็มาพร้อมกัน
แซวก็แซว
มารถคันเดียวกันแท้
ก็แซว แน่นอนใครถ่ายต้อง แล้วใครถ่ายพี่เหรอ
คันเดียวกัน
อ๋อนี่ของพี่เหรอนี่ลูกพี่เออนี่ ว่าแล้ว
ในดาถ่ายใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ถ่ายอยู่
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านไหม ไม่ต้องช้อนอ่ะแจ๋วต้องช้อนข้างล่างขึ้นไป เพราะงั้นขามันจะเตี้ย ต้องก้มหน่อยค่ะ แหมไปทำเป็นแนะนำเขาเลยก็ไม่ใช่จะเก่ง น้องพัดไม่มาเหรอคะ เขาจะไปแคปของแม่แน่เลยเนี่ยมองกล้องนี้
ผมรับตลอด
อันนี้ไรสด
ใช่ไหมครับ ไม่เช้าที่ไม่ได้รับผมยังไม่ตื่นแม่
เดินดูแล้ว มองกล้องทำไม
คนรับ
เออใช่ลูกก็พูดถูกนะนี่มันมองกล้องนี่ไรสด
ไม่เทียมจะถ่ายให้เขา
แม่พัดไม่ได้ไปเออใช่ใช่ไม่เห็นนะครับ
อะไรนะ
ถ่ายเดียวจะ
22เดือนเนี้ย
อะไรเนี่ยไม่หมดสักทีเนี่ย10 กว่าคนเองลูก แม่เยอะ อ้าวโอ้ยแม่มาตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้วลูกเอ้ย ขับกันรถค่ะไปถึงเนี่ยพรุ่งนี้3 โมงเช้าใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันเลย พอ ค้างเหรอ จองโรงแรมไหมล่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้แม่หน่อย
แต่พรุ่งนี้เที่ยวต่อป่ะ ดีแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฮะไปพายอีก2 วัน ต่อนึกว่า2 วัน
นึกว่า2 วัน
ใช
อันนี้ของแม่นะเดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
่
ไปคู่สอง
เอ๊ะแกงสุโขทัยไปไหนหมดอ๋ออยู่นู่น
นอนหลับนอนหลับยังไง ส่งเสียงหน่อยสิ
หมดแรงแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ น้องนันน้องนกเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ แม่ดาเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ได้ของไม่เทียมของไม่เทียม
เอาขึ้นมาเลย
พี่ถ่าย พี่ถ่ายใหม่ใช่ไหมต้องเปลี่ยนมือตากล้องใหม่แล้วแหละ พูดเล่น
คุยอะไรเนี่ย
ฮะ แกล้งเหรอ ไม่แกล้งหรอกจงใจ
นกยังไม่ว่างเลยน่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่าย
สองมือสอง
ได้ค่ะ
สองมือแล้วน้องนก
ได้ค่ะเข้าก่อนเลยค่ะเข้าก่อนเลย
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้โห รัว เอาไปเปิดขา
ให้นกถ่ายไงอ๋อค่ะ
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่ง
อนก
พี่เอไม่เดือนหมูมาถ่าย วันนี้เข้าแถวนี้แต่มันไม่ถึงเพื่อนนี่กะ
หนึ่งสองสาม
อ่า
ไปนอนไปนอนจะได้ แม่ ไปนอนก็ไม่จ้าก็ได้
เขาจะย้ายทะเบียนบ้านเลย
แม่เข้าเลย
มาบ้านไปถึงบ้านปล่อยไปใช่ไหมเดี๋ยวมันจะ เข้าบ้าน
ไม่เดือนเข้าแล้ว
เอาเลยค่ะ
ยัง
หมดหรือยังคะพี่ ป้า ป้าแล้วก็พี่ใช่ไหมพี่เอาเกนดู ไม่ซ่อมไม่ได้ <laughs> แจ๋ว แก้ตัว ไม่แก้ตัวเหรอ มาทางนี้นี่มาทางนี้
หนึ่งสองสาม
ทางนี้สว่าง เอาแก้ตัวหน่อย
ทางนี้สว่างมากเลย
ใช่เห็นไหม เนี่ยโอ้กล้องสวยจังเลยอะคมอ่ะ
เรียนดู
อ๋อกล้องป้าสวยอ่ะ
ตากล้องตาเบลอตากล้องเบลอ
อ่ะ เนี่ยดูกล้องเขาสิสวยจัง
กล้องพี่ติ๋วก็ได้ กล้อง
หน้ากล้องเขาสวยคุณป้ากล้องสวยอ่ะ
มันหนักนะแม่เดี๋ยว
หนึ่งสองสามป้ามองกล้อง
ขับรถไปเจอกันที่นู่นดีกว่า
จ้า ก็รอไม่เล็กไม่กล้าไม่ปิดไลฟ์อ่ะไม่กล้าปิดไลฟ์อ่ะ แต่วันนั้นแม่อาภรณ์ละว่า
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
แม่อาภรณ์บอกมาถึงแม่อาภรณ์นั้นลงปิดไลฟ์ละ
โอเคครับผม
อันนี้อยู่ไหนอ่ะแม่อาภรณ์ถ่ายแล้วใช่ไหม
พี่แก้ตัวเร็วไปแก้ตัว
โอ้ปกติเราไม่ถ่ายรูปเลยนะ
แก้ตัวค่ะขออนุญาตแก้ตัวหนึ่งสองสาม
ปกติผมไม่เห็นแม่ถ่ายรูปเลยนะ
เช็คก่อนเช็คก่อน เออ เอาแต่นี่หมดแล้วเดี๋ยวพี่ อยู่ไหนอ่ะ
ได้กำไร
รถน้องนกไอ้รถน้องนกรถมาแล้วใช่ไหม
นี่เห็นไหมรอบนี้สวย ทางนี้ลูก
ไม่ใช่น้องนบเดี๋ยวก่อน รถน้องอาร์ตไอ้รถน้องอาร์ตเดี๋ยวเป็นรถน้องนบมาแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่ง จะเสร็จแล้วล่ะ
จะเซลฟี่ไหม
จะเสร็จละ
ผมไม่แน่ใจนะแม่
ไม่เดี๋ยวพอพี่ปิดไลฟ์ใช่ไหมเดี๋ยวแฟนสุโขทัยเขาเสียใจเขาบอกถึงเวลาเขาปิดไลฟ์ทุกทีเพราะเขาสุดท้ายไง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ยขาฉัน
หนึ่งสองสาม
จะก้าวไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปกันสักทีเถอะสุโขทัยเนี่ย
ปวดขา
ไปเจอสุโขทัยใหญ่เจอแบบนี้นะ
หนึ่งสองสาม
หมดแล้วใช่ไหมคะ
สองสาม
โอเคสิ้นสุดการไลฟ์อ่ะถ่ายหมดแล้วใช่ไหมโอเคสิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ